อุ้ยน่ารักอะนี่เลยดูดิที่นอนแมวค่ะน้องชานมจ๋าหนูชอบที่นอนอันใหม่ไหมคะลูกเมียวปึ๊บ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 
Damn.
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะคะผมยูฮูยา <laughs> เอาเลยค่ะแล้วเราก็กลับมาอยู่กันในเกม Sakura School Simulator เช่นเคยนะคะผมเย้ เอาละเอาละแล้วเราก็มาอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้นะคะอ๋ออันนี้เนี่ยมันคือสี่แยกไฟแดงนะคะผมแล้วก็นี่เลยค่ะเพราะว่าเราเนี่ยได้ข่าวว่าในเมืองนี้นะคะมีร้านค้าเนี่ยมาเปิดใหม่ค่ะก็นี่เลยค่ะมันชื่อว่าร้าน Cat Shop นะคะแปลว่าร้านที่เกี่ยวกับขายของแมวนะคะทุกคนก็คือจะมีของเล่นแมวนะคะแล้วก็จะเป็นของชงของใช้ของแมวนะคะอุ้ยตื่นเต้นเนาะที่รักคะหนูวันนี้นะคะฉันน่าจะมาซื้อของให้กับน้องชานมนะคะ ยูฮู <laughs> จริงๆแล้วเนี่ยวันนี้ปอจะพาเพื่อนๆนะคะไปดูห้องใต้หลังคากันนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะเพราะว่าปอนะคะก็ไปเจอไอดีนึงมาค่ะที่เขาเนี่ยตกแต่งห้องใต้หลังคาได้สวยงามมากๆเลยนะคะเฮ้ยคืออยากเห็นแล้วว่าเอาจริงๆไหมคะทุกคนคือตั้งแต่ปอเล่นเกมซากุระมาเนี่ยปอไม่เคยขึ้นไปแตะข้างบนเลยนะจริงๆไม่เคยขึ้นไปห้องใต้หลังคาเลยค่ะเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้แหละค่ะปอจะพาเพื่อนๆนะคะไปดูกันยูฮูยูฮู <laughs> เอาละค่ะที่ราคาคุณพร้อมหรือยังคะพร้อมแล้วค่ะผมงั้นก็ไปดูกันดีกว่าไปค่ะไปค่ะตามมาเลยนะคะบอกเลยว่าร้านนี้เนี่ยคือแบบไม่มีพนักงานเลยเหรอฮัลโหลพนักงานตายแล้วที่รักอย่าบอกนะว่าร้านนี้เนี่ยเขาไม่ขายของแล้วนะเพราะว่าพนักงานไม่อยู่แล้วนะหรือว่าพนักงานจะไปขี้หรือเปล่า <laughs> และนี่นะคะก็จะเป็นของใช้ของน้องแมวเนาะจริงๆคือมันก็จะมีพวกของเล่นนะคะแล้วก็มีลูกบอลนะคะมีต้นไม้ด้วยนะแล้วก็จะมีขวดนมด้วยนะคะแล้วก็นี่เลยค่ะอุ้ยอย่าบอกนะว่าอันนี้คือหมวกแมว โคตรน่ารักเลยที่รักคะฉันว่านะฉันน่ะเจอของที่ฉันน่ะจะให้ชานมใส่แล้วล่ะค่ะนี่เลยคุณน่ารักไหมคะดูสิก็คือจะเป็นหมวกนะคะแล้วก็อันนี้คืออะไรเอ่ยโอ้ยปลอกคอแมวค่ะหุยต้องใช่แน่ๆเลยค่ะทุกคนคุณคะน่ารักไหมเอ่ยและก็ส่วนด้านนี้คือจะเป็นอ่างอาบน้ำแมวค่ะทุกคนน่ารักไหมแล้วก็จะมี ทรายแมวขายด้วยนะคะแล้วก็ขวดนมแมวนะคะแล้วก็อันนี้คืออะไรวะโอ้ยปอรู้แล้วอันนี้คือเป็นที่นอนของน้องแมวค่ะทุกคนโคตรน่ารักเลยอะคุณคะเอาสีไหนดีคะฉันน่ะอยากได้สีม่วงนะคะคุณงั้นฉันขอซื้อสีม่วงแล้วกันเนาะแต่ว่าทำไงดีล่ะคะทุกคนค่ะคือแบบว่าพนักงานไม่อยู่ในร้านนะคะโอ้ยแล้วแบบนี้เนี่ยฉันน่ะจะซื้อของยังไงคะเนี่ย แย่จังเลยนะคะ พนักงานไปไหนก็ไม่รู้น่ะปึ๊บเฮ้ยเดี๋ยว <laughs> ก็คือว่าเราเนี่ยสามารถว้าวเอ้าคือเราเนี่ยกดนั่งตรงนี้ได้ด้วยนะคะ <laughs> แล้วก็ส่วนด้านบนคืออะไรวะอุ้ยนั่นไงทุกคนอันนี้นะคะคือเป็นคอนโดแมวค่ะน่ารักเนาะอยากรู้ว่าเขาเนี่ยทำยังไงให้ได้อย่างนี้นะคะบอกเลยว่าคนสร้างเนี่ยเก่งๆนะคะเนี่ย อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้ค่ะแต่ว่าในแก้วเนี่ยก็จะมีเป็นสีน้ำสีเต็มเลยนะคะหรือว่าจะเป็นอาหารเลียหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะเอาคุณ <laughs> คะลุกมาได้แล้วค่ะโอเคค่ะในเมื่อนะคะที่นี่เนี่ยไม่มีพนักงานใช่ไหมคะงั้นเนี่ยฉันว่านะคะเรากลับกันดีกว่าค่ะทุกคนหุย บอกเลยว่าอ้าวคุณ <laughs> แฟนติดบั๊กอีกแล้วค่ะดู แล้ววันนี้เนี่ยคุณน่ะจะได้กลับบ้านไหมเนี่ยโอ้ยตายแล้วเอาล่ะค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเราจะกลับไปที่บ้านกันนะคะที่รักคะไปค่ะได้เวลากลับบ้านกันแล้วเนาะไปค่ะปุ๊บเอาละค่ะคือเราก็กลับมาที่บ้านแล้วนะคะทุกคนเฮ้ยแอบตื่นเต้นเหมือนกันนะเนี่ยนี่เลย อู้หูยเขาบอกว่าอันนี้นะคะเพิ่งอัปเดตด้วยนะคะอู้ ใครที่อยากจะมานะคะก็สามารถนะคะพิมพ์ตัวเลขตามปอได้เลยนะจ๊ะเฮ้ยทุกคนมาแล้วค่ะอุ้ยที่รักคุณดูนี่สิคะคุณนี่คือเป็นบ้านใหม่ของฉันเองค่ะสวยไหมล่ะคะก็คือว่าเขาเนี่ยได้ต่อเติมประตูตรงนี้ขึ้นมาด้วยนะคะซึ่งการทำแบบนี้เนี่ยคือทำให้บ้านเนี่ยมีความเก๋ขึ้นเยอะเลยนะคะที่รักคะบ้านฉันสวยไหมสวยเนาะโอเคค่ะทุกคนเอาเป็นท่าเดินช้าๆแล้วกันนะคะปึ๊บนี่ก็ภายนอกเนี่ยเขาก็จะตกแต่งด้วยสีเป็นสีชมพูออกนมๆเนาะสวยเนาะทุกคนชอบอ่ะอุ้ยน่ารักอ่ะ เฮ้ยทุกคนอันนี้คือปอต้องบอกก่อนนะคะว่าปอไม่ได้สร้างเองนะคะทุกคนค่ะพอเราเข้ามาแล้วเนี่ยคือในบ้านของเรานะคะคือมีความสีเนี่ยสดใสแล้วก็พาสเทลเนาะแล้วก็สำหรับโทนบ้านเนี่ยก็จะออกไปทางสีชมพูสีม่วงสีเขียวมิ้นท์นะคะสวยมากนะคะแล้วก็นี่เลยดูดิที่นอนแมวค่ะ เฮ้ยแบบคนทำคือเก่งอะคือคิดได้ยังไงคะคือบอกเลยว่าความคิดโคตรสร้างสรรค์เลยนะขนาดปอเองเนี่ยยังคิดไม่ถึงเลยนะคะโอ้จริงๆน้องชานมจ๋าหนูชอบที่นอนอันใหม่ไหมคะลูกเมียวชอบครับผมนี่โคตรน่ารักเลยค่ะ แล้วก็อันนี้คือจะเป็นตู้เก็บรองเท้านะคะเป็นไงสวยไหมแล้วก็ส่วนด้านนี้นะคะคือเป็นแจกันนะคะไหนขอดูห้องนอนหน่อยสิโอ้โห ดูห้องนอนดิโคตรน่ารักเลยแล้วก็มีโซฟาในห้องนอนด้วยนะคะแล้วก็นี่เลยค่ะรูปหัวใจตรงพื้นนะคะโคตรน่ารักอะและนี่เลยค่ะโต๊ะเครื่องแป้งของฉันนะคะเฮ้ยเป็นยังไงล่ะคะทุกคนสวยไหมเอ่ย <laughs> ไหนขอดูห้องน้ำหน่อยสิอู้หูยดูดิอันนี้คือเป็นกระจกห้องน้ำนะคะแล้วก็จะเป็นรูปหัวใจด้วยนะนี่คือโคตรเก๋อะแกคนสร้างคือเก่งมากนะคะอุ้ย บอกเลยว่าห้องน้ำเอา <laughs> อาบน้ำก่อนแล้วกันนะคะ <laughs> โอ้ยตายแล้วตายแล้วเฮ้ยทุกคนบอกเลยว่าคนสร้างเนี่ยคือมีความเก็บงานรายละเอียดมากๆเลยนะจริงๆคือแบบเก็บงานโคตรดีเลยนะคะแล้วก็อันนี้คือเป็นอะไรเอ่ยอันนี้คือเหมือนจะเป็นโต๊ะทำงานเลยหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะไหนขอดูห้องนี้หน่อยสิหูยอันนี้คือเป็นห้องนอนพ่อแม่ของเรานะคะทุกคนสวยไหมเฮ้ย อุ้ย อันนี้คือเขาก็มีการต่อเติมเพิ่มด้วยนะคะก็คือจะมีประตูเอ้าไม่ใช่นี่หว่าเดี๋ยวนะ อันนี้มันคือโอ๊ยเดี๋ยวคุณออกไม่ได้อะออกไปคุณเขาเนี่ยได้เปลี่ยนเตียงนอนตรงนี้นะคะไปเป็นห้องน้ำแทนค่ะเท่ากับว่าในห้องนี้นะคะก็จะมีเตียงนอนเนี่ยแค่อันเดียวเนาะไปค่ะไปค่ะอุ้ยสวยมากเลยอะคือแบบเป็นโทนสีม่วงนะคะแล้วคือเราเนี่ยแต่งตัวมาได้ตรงธีมบ้านมากๆเลยนะคะโอ้อุ้ยอันนี้คือเป็นโซนห้องครัวนะคะรู้สึกว่าพวกเฟอร์นิเจอร์เนี่ยก็จะเป็นสีม่วงเหมือนกันนะคะทุกคนสวยมากๆเลยสวยจริงๆแล้วก็รู้สึกว่าห้องครัวเนี่ยหน้าตาเนี่ยมันก็จะอย่าบอกนะคะว่าเขาเนี่ยตกแต่งใหม่หมดเลยนะคะอุ้ยเก่งเนาะ นี่เห็นไหม อันนี้คือเป็นชั้นวางของนะคะ ก็คือวางจานวางถ้วยนะคะ แล้วก็วางไมโครเวฟด้วยนะคะ เก่งมากอะสวยไหมคะที่รักค่ะอุ๊ย อันนี้คือเป็นทีวีเหรอคะเนี่ย แล้วก็ตรงนี้นะคะ คือมีกล่องของขวัญด้วยนะคะ เอ๊ะของใครเนี่ย เอ๊ะขโมยดีไหมนะ เผื่อว่าด้านในเนี่ยจะเป็นเพชรนะคะทุกคน เอ้ยมีนาชัยนะคะโอ้ยไปดีกว่าค่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคือเราก็เดินข้างล่างเนี่ยมาครบทุกห้องแล้วนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวปอนะคะก็จะพาเพื่อนๆนะคะไปดูห้องสุดท้ายกันดีกว่าค่ะห้องนี้เนี่ยมันก็จะอยู่บนหลังคาค่ะทุกคนเอ้ยไม่ใช่ห้องนี้นะคะมันก็จะอยู่ใต้หลังคานะคะไหนไปดูกันค่ะปึ๊บ อ้าวน้องแมวหาย น้องเหมียวโอ้ยน้องเหมียวอยู่ข้างนอกทุกคนโทษทางน้องเหมียวแม่ขอโทษลูกแม่ไม่ได้ตั้งใจนะลูกนะมันนี่มาโอ้โห <laughs> ปึ๊บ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 ชเวง นี่เลยครับผมและนี่คือความลับในห้องใต้หลังคาค่ะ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  <laughs> เฮ้ยแกก็คือจะมีเตียงนอนนะคะมีทีวีนะคะแล้วก็จะมีห้องน้ำด้วยนะคะเฮ้ยคือเป็นห้องน้ำส่วนตัวด้วยนะคะเนี่ยแล้วก็โซนด้านนี้เนี่ยบอกเลยว่าค่อนข้างพิเศษเลยนะคะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยคือเขาก็เอาไว้ให้เด็กน้อยอยู่นะคะโอ้แล้วก็อันนี้คือเป็นเปียโนนะจ๊ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้น่าจะเป็นห้องน้ำแน่นอนเลยอะนั่นไงจริงๆด้วยค่ะอุ้ยสวยอะฉันชอบจังเลยนะคะคุณสวยเนาะสวยเนาะ ไหนไหนไหนแต่คือจะบอกว่าสำหรับบ้านหลังนี้นะคะโซนนี้เนี่ยค่อนข้างฮิตที่สุดแล้วนะคะจริงๆค่ะมันว้าวตรงเตียงนอน2ชั้นนี่แหละค่ะอุ้ยสวยมากคือคนสร้างเก่งอะดูสิเขาแบบทำเตียง2ชั้นได้ยังไงคะไหนขอลองไปนอนสิ ปึ๊บ นี่เลยค่ะทุกคน <laughs> ส่งน้องชานมไปนอนข้างในนะคะน่ารักไหมคือตรงนี้เนี่ยจริงๆอ่ะคือเราเนี่ยจะวางเด็กหรือว่าวางแมวก็ได้นะเพราะว่าแมวเนี่ยก็เหมือนลูกนะคะทุกคน <laughs> น้องชานมโคตรน่ารักเลยอะลูกเหมียวหนู น่ารักเนาะทุกคนไหนขอดูที่ชั้น2หน่อยสิอันนี้คือเป็นเตียงนอนชั้นที่2นะคะก็คือว่าเราเนี่ยนอนได้ด้วยนะคะผมดูสิเก๋ไหมโคตรเก๋เลยอะ โอเคค่ะแล้วก็จะมีจักรยานด้วยนะคะเอาไว้ขี่เล่นเนาะอุ๊ยคือแบบโคตรดีเลยอะที่รักคะฉันขอซ้อมเป็นเด็กน้อยสักหน่อยแล้วกันนะคะคุณปุ๊บนี่เห็นไหม <laughs> ที่รักคะอุ้งเงอุ้งเงอุ้งเงตลกอะขออภัยที่ปอเนี่ยเสียงแหบนะคะเพราะว่าปอเป็นหวัดนะคะก็จะแบบว่าเสียงแหบแห้งนิดนึงนะคะต้องขออภัยด้วยนะคะทุกคนเอาละค่ะก็เป็นยังไงบ้างคะสำหรับความลับห้องใต้หลังคาบ้านของเรานะคะผมเย้ แล้วก็สำหรับ ID บ้านหลังนี้นะคะ ใครที่อยากจะลองมาเดินเล่นก็เดี๋ยวปอจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนี้แล้วกันนะคะ วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ปอด้วยนะคะส่วนวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะทุกคนค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันนะคะทุกคน บ๊ายบาย ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน